มองมองหน้า <laughs> พี่แขกนั่นแหละก็ชื่อสิริโชค เมื่อกี้เป็นเพลงของสอนเพชรสอนสุพรรณนะ
ครับผมของคุณพ่อ
ลูกชายเขา ในครอบครัวสอนสุพรรณนั่งอยู่ตรงนี้ครับยังไงเขาชอบมากขอบคุณที่ลีโอถ่ายทอดเพลงของสอนเพชรให้ตรงนี้ครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ ยินดีครับวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับผมนานๆได้เอาเพลงของคุณพ่อมาร้องให้ฟังถูกใจกันไหมครับ ถ้าถูกใจขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้เสียงทางด้านหน้านี่กบหมดแล้วผมอยากได้ยินเสียงคนที่นั่งอยู่ได้ไหมครับ โอ
อ้าว
้
คนที่นั่งอยู่ข้างหลังขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว
ย น่ารักมาก
ถ้ารู้ว่าลีโอจะร้องเพลงสอนเพชรแบบนี้
นะครับ
เดี๋ยวงานหน้า พี่จะเอาเมียสอนเพชรมานั่งดูครับ
ผมก็ว่านึกว่าอะไร
เขาจะได้ชอบ
ขอบคุณครับ
เขาชอบคนที่มีคนที่มาร้องเพลงของของอ่า
อ่าคุณพ่อ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้มีอีกเดี๋ยวมาร้องอีกมีไหม
แล้วแต่เลยแล้วแต่คุณเลยครับผม
เอาแล้วแต่เลย
คุณ
แล้วแต่ผมเลยเหรอ
คุณมีความสามารถหลายอย่างอยู่แล้วคุณร้องเพลงได้หลายแนวอยู่แล้วเมื่อกี้ยอดรักไปแล้วสอนเพชรไปแล้วผมอยากฟังเสรีคุณร้องได้ไหมครับ
อ่า เสรีเหรอครับ
ได้ไหมครับ
ได้ไหม ได้
อ่า
เฮ้ย
ใครอย่ามาท้าลีโอเชียวลีโอจัดให้ครับเสรีรุ่งสว่างครับเพลงนี้
ขอบคุณครับ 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 สิบนิ้วพนม แล้วก็อมลงกราบขอบารมีพ่อโกรศีผู้มี วิชา ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมีมนตราขอให้เมตตา มหา นิยม กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแขวงเมือง พิจิตรใครเห็นสักนิด ขอให้ ลุ่มหลง วอนหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะงอ ใครเห็นต้องงงกราบหลวงพ่อคงลงนะ จังงัง เสรี ไม่หล่อขอพรต่อหลวงปู่สุข ขอจงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์ขลัง กราบหลวงปู่โต พรหมรังสี ที่วัดระฆังขอให้ลูกดัง กังวานคน สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบแทบบาทพอแล้วกราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมือง ชน วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร เสรี สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบแทบบาทพอแล้วกราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมือง ชน วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร เสรี ขอบคุณครับ